สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ ธันวาคมค่ะ คุณพาเวลตีปีกชี้หลักกิโลสุดท้ายบนเส้นทางเอาชนะเงินเฟ้อไม่น่าง่าย แต่ที่ผ่านมานั้นมันไม่ได้ยากเท่ากับที่เคยคิดไว้ ย้อนกลับไปตอนต้นเดือนเขาเพิ่งเตือนว่ามันยังเร็วเกิน หากจะเก็งช่วงเวลาเริ่มผ่อนคลายนโยบาย แต่ผ่านมาเพียง สอง สัปดาห์ คุณเจพาวกล่าวหลังประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นัดส่งท้ายปีว่า เฟดเริ่มหารือเรื่องลดดอกเบี้ยกันแล้ว การเปลี่ยนแปลงมันว่องไว ไลฟ์ถึงขนาดกรรมการบางคนเพิ่งแก้ไขประมาณการเรื่องของเศรษฐกิจเงินเฟ้อดอกเบี้ย หลังเห็นตัวเลข พี พี ไอ วันพุธกันเลยทีเดียวค่ะ สาระสำคัญของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้ คือคงนโยบาย สาม ครั้งติดต่อกัน เลิกคิดขึ้นดอกเบี้ย และสำคัญสุด dot plot คาดการณ์ลด สาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ มากกว่าของเดิมที่เคยคิดไว้แค่ สอง หุ้นสหรัฐพุ่งสู่ all time high ยิวพันธบัตรดิ่งลง ห้า ปี สิบ ปีไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ตามการปรับตัวลงราว ยี่สิบ basis point ของยิวแท้จริง กดดอลลาร์อ่อนค่าต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เยน และ เจ็ดจุดหนึ่งห้า หยวน ขณะรายงาน หุ้นญี่ปุ่น underperform ตามระเบียบ เช้านี้เปิดลบสวนตลาด ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ขณะกิมบวย สองพันยี่สิบสาม ฮั่งเส็งฮ่องกงค่ะ พุ่งทะยาน outperform ในย่านเอเชีย ทองคำพุ่งทะลุ สองพัน เหรียญต่อทรอยออนซ์ ทองแดงมากกว่า สามเหรียญแปดสิบเซนต์ต่อปอนด์ น้ำมันดิบ underperform ขยับขึ้นมาเทียบ เจ็ดสิบ เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ ขณะเบรนท์ยังไม่ถึง เจ็ดสิบห้า เหรียญ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะเฟดดอลลาร์กระทบโลหะมากกว่า นักกลยุทธ์ KTAM ยืนยันมุมมองหลัก หลังขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายกรกฎาคม เฟดน่าจะคงดอกเบี้ยต่อไปสักพักใหญ่ เศรษฐกิจสหรัฐอ่อนลงบ้าง แต่ไม่ถึงกับถดถอย จีนค่อยๆฟื้น ดอลลาร์อ่อนหยวนแข็ง เปิดทางให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวขึ้น ก่อกำเนิดเงินเฟ้อสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งอาจกลับมาป่วนเฟดอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ยังไม่ใช่ปัญหาณปัจจุบันค่ะ Commodities ยังคงเป็นองค์ประกอบหลักในกลยุทธ์ของเรา เครื่องมือที่ใช้ได้แก่ กองทุน เค ที Mining เค ที Energy เค ที Oil เค ที Gold และ เค ที Precious บนสมมติฐานสำคัญคือ เฟด pause หยุดขึ้นดอกเบี้ย ส่งผลให้ สอง ธีม Recession และ Disinflation ดูไม่น่าสนใจ โดยเศรษฐกิจไม่ถดถอย เงินเฟ้อมีโอกาสเร่งตัวขึ้นอีก ณ จุดหนึ่งในอนาคต ซึ่งบอกเวลาชัดเจนยากมาก น่าจะเข้าทางการลงทุนแบบ Reflation มากกว่าค่ะ และรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มสูงสุดอีก หนึ่งแสน บาท กับ สาม กองทุนกลุ่มกองทุนกรุงไทย Thailand อี เอส จี Fund มีให้เลือกลงทุนทั้งกองทุนผสมและกองทุนหุ้น เสนอขายครั้งแรกวันนี้ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลงทุนต่อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทยหรือธนาคารกรุงไทย และผู้สนับสนุนการขายหรือรับซื้อคืนหน่วยลงทุน ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้หากลงทุนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนด อาจต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีและเสียเงินเพิ่มค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันค่ะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย underperform ตลาดภูมิภาคเอเชีย ในประเทศยังไร้ปัจจัยใหม่หนุน และความเชื่อมั่นนักลงทุนอยู่ในระดับต่ำมาก ส่งผลให้ดัชนีร่วงลงมาทำระดับต่ำสุดใหม่ในรอบ สาม ปี ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทและสกุลเงินในภูมิภาคอ่อนค่ามาตั้งแต่ช่วงเช้า รับข่าวตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ออกมาตามคาดการณ์ และยังห่างจากตัวเลขเป้าหมายของเฟดพอสมควร ทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเป็นวันที่ สาม ติดต่อกัน ขานรับข้อมูลดัชนีความเชื่อมั่นของกลุ่มผู้ผลิตรายใหญ่ในไตรมาส สี่ ที่เปิดเผยโดย บี โอ เจ ปรับตัวขึ้นแต่ระดับ สิบสอง จากระดับ เก้า ในไตรมาส สาม ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกัน สาม ไตรมาส และบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นมีการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบหกจุดสามห้า จุด บวก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนผิดหวังที่คณะผู้นำจีนไม่ได้ประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่สำหรับปีหน้า เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดหก จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันพุธค่ะ โดยดาวโจนส์ทำสถิติปิดที่เหนือระดับ สามหมื่นเจ็ดพัน จุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ต่างก็พุ่งขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาด และส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ย สาม ครั้งในปีหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบจุดสองสี่ จุด บวก หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดศูนย์เก้า จุด บวก หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดเก้าหก จุด บวก หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพุธค่ะ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายหุ้นเพื่อรอการตัดสินใจของเฟดในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยและแนวโน้มนโยบายการเงิน ซึ่งประกาศหลังจากตลาดหุ้นยุโรปปิดทำการไปแล้ว ฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดสี่สี่ จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบหกจุดศูนย์ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาด และส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย สาม ครั้งในปีหน้า ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเก้าดอลลาร์สี่สิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ขานรับสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่ลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากนี้ค่ะ ราคาน้ำมันยังได้แรงหนุนจากการที่เฟดส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งในปีหน้ารวมทั้งข่าวเรือบรรทุกน้ำมันถูกโจมตีในทะเลแดง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการลำเลียงน้ำมันในตะวันออกกลาง ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ ยี่สิบหก เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธก่อนที่ตลาดจะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด โดยตลาดทองคำนิวยอร์กปิดทำการซื้อขายก่อนที่คณะกรรมการเฟดจะแถลงมติการประชุม สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ